สวัสดีครับผมวัยรุ่นโซนิกแดนอีสานนะครับมารีวิวโซนิกตัวเก่าแท้ครับผมเอกสารครบโอนนะผมคันนี้ภาษี62นะ ยาง หลังเบิกให้ใหม่นะผม ยางหน้าเบิกให้ใหม่นะผม ปั๊มกระทุ้งเปลี่ยนให้ใหม่นะ หน้าไมล์ใช้งานได้หมดนะผม ไฟเกียร์เข็มน้ำมันวัดรอบขึ้น รถเดิมๆนะผมล็อกคอล็อกเบาะได้นะ สวยๆนะผมคันนี้เครื่องดีมากเลย ขับนิ่มๆเลยนะคาบูเดิมกองเดิม ใครหาใช้งานอยู่นะผม มาจัดนะ เดิมๆสวยๆ ฟังเสียงกันครับ คาบูเดิมนะผม เครื่องเงียบๆนะ เงียบกริบนะผม ท่อก็ท่อเดิมแท้นะผม ใครหาอยู่นะผม ระบบไฟอะไรติดหมดนะผม ไฟวงไฟเบรกติดครบหมดนะ แต่ดังนะผม โอเคครับ สนใจสอบถามได้รถอยู่บางปูนครสมุทรปราการนะผมมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะผมมัดจำก่อนส่งนะครับ ทักเฟซวัยรุ่นเฟซเดียวนะผมเฟซอื่นโกงนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ